ธรรมเทศนา วิสัชนาเรื่องการดูจิต โดยองค์ Luang Pu ดูลย์ อตุโล คือหนึ่งในบทสนทนาธรรมที่ลึกซึ้งและหาฟังได้ยากที่สุด แต่เนื่องจากคุณภาพเสียงต้นฉบับมีข้อจำกัด ทางเราจึงขอแนะนำให้ท่านเปิดคำบรรยาย ประกอบการรับฟัง เพื่อให้ได้อรรถรสในธรรมอย่างสมบูรณ์ที่สุดครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ท่านสามารถแจ้งไว้ในคอมเมนต์เพื่อการแก้ไขต่อไป ขออนุโมทนาครับ
เมื่อจิตสมาธิแล้วก็ทำให้เกิดปัญญา
ครับ
ในเมื่อปัญญาก็ต้องพาไว้จิตมันสมาธิแล้วก็ ต้องให้จิตมัน เดินตามอาการ32ตั้งแต่ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อเนื้อกระดูกน้ำม้าม หัวใจตับพังผืดใจใหญ่ใจน้อยอาหารใหม่อาหารเก่าให้มันเดินอย่างนี้เพื่อใจ
วิธีเดินเป็นยังไงครับผม
มา คือดู
จุดไปโดย
คือผมดูผมเจ้าของ
ครับผม
ที่นี้ นึกดูผมนี่เป็นยังไงหาหลักการเป็นยังไงมันเข้าไปในหนังลุกไปไกลแล้วก็มัน ออกมามันยาวมันเรื่องอะไร ทำไมมันจึงยาวมันมีสี่สิ่ง แล้วให้เข้าใจให้ซึมซับที่ใจว่าโอ้มันเป็นอย่างนั้น แล้วก็ ขนก็เหมือนกันเล็บเหมือนกันดูอันนี้ดูผมแล้ว ดูผมเสร็จแล้วอาการของผมดูเสร็จแล้วดูเล็บ ดูเล็บก็ทุกเล็บเนี่ยทั้งเล็บมือเล็บตีนอะไรก็ดูทุกเล็บ ดูครับคือดูให้มันเห็นชัดเจนใน จิตใจของเราให้ซึมซับถึงจิตถึงใจ ดูอาการลักษณะของมันมันเป็นยังไง
ตอนดูตอนนี้มันจะเกิดภาพประกอบด้วยหรือเปล่าครับผม
ไม่มี
ไม่มีภาพแต่
ภาพไม่มี
ความเข้าใจในใจใช่ไหม
ไม่เกี่ยวทั้งภาพ
ครับ
ให้รู้โดยปัญญาว่าเป็นอย่างนั้นลักษณะมันเป็นอย่างนั้นให้ดูปัญญาดูโดยจิตอันลึกซึ้ง
ครับ
ดูด้วยปัญญาแล้วก็ดูอาการ30ดูกันทั้งหมด
ค่อยๆพิจารณาทีละอย่างละอย่างครับ
ทีละดูทีละอย่างละอย่างดูทีละอย่างละอย่างไป
ครับ
เพื่อจะทำ สมาธิของเราให้มีกำลังและสติก็มีกำลังจะโดย ดูเสร็จแล้วหมดอาการ32ไปแล้ว แยกอีก
แยกไง
แยก ถอนผมกองหนึ่งกอง
ครับ
ถอนเล็บไปกองหนึ่งฟันไปกองหนึ่งกองหนึ่งกองหนึ่ง ทำได้
ครับ
คือทำโดยจิตที่มันทำได้
ครับ
กองหมดทุกกองแล้วก็ ให้ นึกถึง ดูหมดทุกกองแล้วก็ให้ดูให้ บริกรรมถึงอนิจจังทุกขังอนัตตา ในจิต ทำให้รู้สึกว่าทุกขังนี่ทุกขัง อนิจจังอนัตตาแล้วก็อนิจจังทุกขังอนัตตาก็เห็นซึมซาบในจิตนั่นเหมือนกันละ ดูจิตทุกครั้งทุกครั้งนี่จะให้ดูอาการของจิตละ ทั้งสามหลักนะ เรียกไตรลักษณ์ อนิจจังทุกขังอนัตตา จิตมันเป็นทุกขังมันเป็นยังไงดูไหม ดูอาการของจิต อาการจึงเป็นอนิจจังมันเป็นยังไง เป็นอนัตตามันเป็นยังไงให้ดูให้ชัดเข้าใจชัดเจนด้วยปัญญาครับ
อย่างเช่นจากพิจารณาจากสมุติบาทนี้จะเป็นขั้นปัญญาด้วยหรือเปล่า
เมื่อตัวความปัญญาทำปัญญาเกิด
ครับ
ปฏิจจสมุปบาทก็ ไม่ต้องพิจารณาอะไรมากมาย ให้พิจารณาสังขาร
ให้พิจารณาสังขาร
อวิชชา อวิชชา มัน เป็นเจอไม่รู้ถึงความเป็นจริงของสิ่งทั้งปวง และใครรู้ดังตัวอวิชชาซะก่อนว่าอวิชชานี้จิตของเรามันเป็นยังไง เวลามันเกิดอวิชชาไม่เกิดนั้นมันเป็นยังไงดูอาการของมัน ไม่พิจารณาที่อื่นดูสติใจในร่างกายของเราเนี่ย ตั้งแต่อวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาดูไปตามลำดับไป แต่ที่จริง ว่า เราพิจารณาตามแบบเป็นส่วนๆไปมันยาวไป ที่จริงให้เห็น อวิชชาเนี่ยชัดเจนโดยปัญญามันดับไปจะดับไป มันดับเอง มันเป็นแค่ไปแวบเดียวไปมันหมด แล้วทั้ง อวิชชาทั้งหมด ทั้งสองมันดับเป็นลำดับเป็น มันดับไปเอง
ทีนี้ วิธีที่จะ พิจารณาขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยพิจารณายังไงครับ
ก็เหมือนกัน เหมือนกัน ก็เวทนาสัญญารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณให้ดูรูปซะก่อนดูรูปก่อน แล้วก็ไอ้เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณกันเป็น
ครับเพราะผมอยากได้รายละเอียดตรงว่าดูรูปดูยังไงครับ
ดูรูปก็ดูที่ว่ามันให้รู้จักรูปซะก่อน แล้วก็ ดู รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณดูไปตามเรื่องซะก่อน รูปมันเป็นยังไงเวทนาเป็นยังไง สัญญาเป็นยังไงสังขารเป็นยังไง วิญญาณมันเป็นยังไงดูให้ละ ดูลักษณะมันอยู่ในจิตทั้งหมดจิตอันเดียวนั่นละมันเป็นทั้ง หา
มันจะเกิดคำถามคำตอบขึ้นในจิตนะครับ
มันรู้เองมันรู้เองมันรู้ถึงความเป็นจริง
ขึ้นมา ครับ
มันรู้ถึงความเป็นจริง
ตอนนี้ตอนที่พิจารณานี่นะครับผม
มันจะพิจารณาอย่างนี้แหละ
ครับสมมติว่าพิจารณาตอนที่ว่าสมมติว่าสมาธิมันเข้าลึกเข้าไปแล้วถอยออกมาหรือเปล่าครับ
ไม่ถอยอยู่ในสมาธิพิจารณาอยู่ในสมาธิให้สมาธิมันเป็นกำลังให้พิจารณาได้ เมื่อปัญญาเกิดจากสมาธิ
ตอนพิจารณานี่เราไม่ต้องยึดพุทโธไม่ได้นะครับ
ไม่ต้องพิจารณาเรื่องยึดไม่ต้องยึดบริกรรมไม่ต้องยึดว่างหมดดูให้รู้ให้ลึกซึมซาบถึงจิตถึงใจเลย
ทีนี้ ครับถ้าสมาธิลึกไปเนี่ยก็ต้องถอนออกมา
ไม่ถอน
ไม่ต้องถอนนะครับผมเพราะว่าประคองจิตให้อยู่
ไม่ต้องถอน แต่ของจิตแต่สติกับสมาธิกับจิตกับสมาธิให้อยู่ด้วยกันไป ครับในสมาธิมันเป็นกำลังให้พิจารณาได้ถึงความเป็นจริง ถ้านอกจากสมาธิแล้วไปบัดเราเอาข้างนอกมันไม่ถูกมันเห็นถึงความเป็นจริง
นั่นไม่เป็น
ถึงแต่เราคาดคะเนเอาใดก็ไม่ได้ความ คือเรารู้ มันหมายความว่ารู้ถึงจิตใจด้วยอาการที่จิตใจการดูอันหนึ่งแล้วมันก็เหมือนกันก็รู้ทั้งหมด มันเป็นอย่างนี้ แม้ใจรวมว่า เมื่อเราดูรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เข้าใจ ในจิตของเราอันลึกซึ้งแล้วก็ ให้รวม ว่ามูลธาตุทั้งห้า มูลธาตุทั้งห้าคือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นของว่างเปล่าให้ว่างให้หมด เป็นของว่างเปล่าให้หมด ไม่มีอะไรจะไม่มีอะไรแยกออก แล้วออกจากกัน มันในเวลามันอยู่มันเป็นรูปนะเวลาแยกออกกันจนเวลาแยกจนหมดรูป แต่จนหมดรูปจิตของเราก็ถึงที่ว่าง
ที่ว่างนี่หมายความว่า
หมายความไม่มีอะไรมันจะอยู่แม้เท่าเส้นขนที่เล็กที่สุดอยู่ในของหวาน มันก็อากาศอะไรมันก็อยู่ได้ มันเหมือนกับอากาศ ถ้าว่างจริงมันก็อากาศไม่มีอะไรมันจุได้ในอากาศแม้เส้นผมที่เล็กที่สุดอยู่ในอากาศก็ต้องจุไม่ได้มันเปล่าความเปล่า แล้วจิตเป็นยังไง
ครับ ก็จะมีคำที่ว่า รูปดับนามก็ดับนี่ไอ้นามนี่หมายความ
ดับพร้อมกันน้ำก็คือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรูปก็คือรูปนั่นแหละ แต่ดับเล่นดับพร้อม
ครับ
เมื่อเวทนาสังขารดับพร้อมกัน
ไอ้นามดับตัวนี้มันมีความหมายคล้ายๆกับ ไอ้สังขารไหมครับคือหมายความสังขารดับคือไม่ปรุงแต่งเหมือนกันไหมครับ
หมดสังขาร
หมดสังขาร
เวทนาสัญญาสังขารก็หมดความคิดไอ้
หมดความคิดนึกการปรุงแต่งไม่มี
หมดความคิดหมด ความปรุงแต่งไม่มี หมดสังขารหมดสังขารอันเดียวหมดไปหมดแล้วทาง อาการ มันหมดไปแล้ว
อันนี้เรียกว่านามดับ
น้ำดับ คือไม่คิด
น้ำดับไม่คิดหมายความว่า
คือไม่คิด หยุดคิด อย่างหลับ หยุดทุกมันหมดทั้งรูปทั้งนามหยุดไปก็หมดทั้งรูปทั้งนามยังแต่ว่าง
ครับ ทีนี้คำว่าหยุดคิดเนี่ยครับผม มันจะไป คล้ายๆมันจะเป็นว่าหยุดมันจะไม่ได้ทำงานหรือเปล่า
ไม่ทำงานอะไรเลิกทำงานแล้ว ไม่มีอะไรงานไม่มีงานจะทำแล้ว คือว่า หมดงานหมดงานทำคือหมดงานทำ
ครับถ้าสมมติอ่ะ ขณะนี้ที่เรานั่งอยู่คุยอยู่นี่ครับจิตมันก็คุยไปตามปกติแต่ว่าไอ้ความว่างมันยังมีอยู่นะครับ
ความก็อยู่ในนั้นวางอยู่ในนั้นหยุดมันก็หยุด หยุดแล้วก็ไม่มีตัวมีตนอะไร
ไม่มีการปรุงแต่ง
ไม่มีการปรุงแต่งเราจะด้วยพ้นตัวพ้นตนไม่มีเพราะให้สำหรับ
ไม่ยึดถือตัวตนไม่ยึดถือรูปที่นามทั้งหมด
ไม่ยึด ไม่ยึดทั้งหมดเลย
แต่ว่าการทำการพูดการจานี่ยังเป็นไปตามธรรมชาติ
ไม่ ให้เป็นอะไรให้รู้ไปตามธรรมชาติ
ครับผมเรารู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมชาติจิตไม่เกาะ
เป็นธรรมชาติทั้งหมดเลย คิดไม่เกาะไม่เกาะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงแล้วไม่เกาะเลย
ครับผม
นั่นจิตว่างเปล่า
ครับ
ว่าง
ไอ้ตัวว่างเปล่าในที่ว่าเนี่ยรูปดับนามก็ดับทีนี้มันก็เหลืออยู่ตัวว่างฮะ
เลือดหัว
ตัวว่างทีนี้ก็เรียกอะไรครับที่เป็น เขาเรียกเป็นอะไรครับผม เป็นธรรมะหรือเปล่าเรียกว่าตัวเป็น
นั่นสมบัติสูงสุดตัวตรงนั้น
ตัวธรรมะที่สูงสุดตัวนี้ที่แท้จริงอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
ตัวนั้นแท้จริงใช่ไหม
ครับ
คือเรียกว่า ใช้ชื่อก็ได้ไม่มีชื่อดอกแต่ว่าใช้ชื่อ
สมมุติขึ้นมาชื่อหนึ่งครับ
นี่เป็นชื่อว่านามกาย
นามกาย
ชื่อว่านามกาย นามกายคือชื่อว่างนี่ ว่างว่าง ว่างคือ มันว่างเปล่าไม่มีอะไรเป็นตัวอยู่ในความว่างแม้แต่นิดเดียว
ถึงแม้ว่าเราจะคุยเราจะคิดเราจะอะไรจึงคิดจะสร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างวิหารแล้วก็ทำไปตามธรรมชาติของมัน
อ๋อ
ตามหน้าที่
ทำตามหน้าที่ไป
แต่จิตไม่มีความเร่าร้อนไม่มีวิยึดถืออะไรเลย
ไม่ยึดถือ
ครับ
ทำแล้วก็แล้วไป
ครับผม
เดี๋ยวยืนนั่นตัวสถานตัวปรุงตัวแต่งตัวปรุงแต่ง
ครับ
พาปัญญา ปัญญาของเรามันถึงแล้วทำสักแต่ทำ
ครับผมไอ้ตรงนี้จะเกิดความคล่องตัวใช่ไหมครับผม
ครบ
ไม่มีการอึดอัดไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีแล้ว
ครับ เพราะว่าบางทีคนนี้ปฏิบัติ ก็มักจะบ่อยนิ่งกันเฉยๆแล้วครับ
เพราะอันนั้นไม่เอา
ไม่ยังไม่เป็นขั้นอะไรเลย
ไม่เอา
ครับ
มึงเฉยๆอันนั้นมัน
ไม่เป็นธรรมชาตินะปรากฏมันไว้
ไม่เป็นมันไม่รู้ถึงไอ้นิ่งเฉยๆไม่ อันนี้ไม่ใช่เฉยเฉยจะไม่ได้ไม่ใช่ไม่ได้มันรู้ว่าหมายความมันครอบไปหมดแล้ว
ครับรู้สักแต่ว่ารู้
รู้จักแต่รู้กันแต่มันยึดอะไรจะเยอะ
ครับเพราะคนที่ยังปฏิบัติไม่ถึงก็จะไม่เข้าไม่รู้สภาวะตรงนี้
รู้สภาวะ คือเราเป็นบาปเราเอาไปคิดเอาไปเชื่อชื่อเอาเองมันไม่ได้แล้ว
ครับ
นอกจากสมาธินอกจากปัญญา
ครับ
ปัญญาหนึ่งปัญญาเป็นสมาธิมันรู้เป็นความเป็นจริงแล้วพอรู้แล้วมันหมดความสงสัย
ครับ
ไม่ต้องไปทำใช้ประดับความรู้เอง
ครับ
ตั้งใจไอ้ที่ทายังไม่รู้ พูดให้รู้ก็รู้ไม่ได้ดอกเพราะจิตนี้จริง
ครับผม ทีนี้คนมาติดตรงนี้ครับผมพอปฏิบัติไปแล้วมันเกิดความสว่างขึ้นเฉยๆติดอยู่ตรงนี้ไม่รู้จะไปตรงไหนทำยังไง
อ๋อไอ้สว่างตัวนี้มันสว่างอยู่
จะดับยังไง
ไอ้สว่างตัวนี้คือมันเรียกโอภาสโอภาสมันแสงสว่างภายนอกนี่ใช้ไม่ได้เลย
ครับ
ใช้ไม่ได้
เราจะแก้ยังไง
ดูจิต ดูจิตนั้นมันดับไปเองจิตมันไปเลย
อ๋อ
มันออกไปเลย มันมีทุกสิ่งที่ยังจิตออกไปเลยนะ
ครับ
เพราะไม่รู้ถึงจิตถ้ารู้ไม่ถึงว่าไปหลงอ่ะปลอดภัยจริงอยู่นะเพียงแต่รู้เพียงจิตหลงโอตปานสองหลงไปหลง จิตออกไปจากนั้นหรือเป็นรูปเทวดาที่มีประเด็นรู้อะไรเนอะเปรตชันมันเห็น ไอ้ตัวโอภาสตัวนี้ มันเห็น
ครับ
ผม แล้วแต่เราไม่เคยรู้ไหมมันรู้เราไม่เคยเห็นมันเนี่ยแม้ไปหลงเอาเลยหลงกับลูกตรงนั้นน่ะ
ครับ
คิดอะไร
แต่นี้ที่เห็นแสงเห็นอะไรต่างๆแต่เราจะไม่เห็นแล้วกลับมาดูจิตดูยังไงครับพี่
มาดูจิตมาดูจิตดูจิตไอ้สิ่งเหล่านั้นจะขาดไปเอง
อ๋อ
นี่ต้องเรามาปฏิบัติ
มาเพ่งดูดวงจิตเรา
คือต่อมันอย่างนี้ต่อมันอยู่ที่จิตที่จิตทั้งหมดที่มันเอาไปปรุงแต่งตรงเป็นนิมิต
ครับ
เราไปเริ่มปรุงไปแต่งนี้ก่อน
เราก็มา เอา เขาเรียกว่าอะไรครับ เอาจิตมากำหนดดูจิตนะครับ
แล้วจิตดูจิตแล้ว
ครับ
และนั่นคือบทวิสัชนาการดูจิตในส่วนแรก โดยองค์ Luang Pu ดูลย์ อตุโล เพียงส่วนแรกก็สภาวะธรรมชั้นสูงทั้งนั้น ทีมงานสารภาพเลยว่าทำซับไปก็งงไป เพราะไม่เคยไปถึงสภาวะธรรมเหล่านั้นมาก่อน ถ้าท่านใดมีประสบการณ์สภาวะธรรมแบบที่ Luang Pu พูดถึง คอมเมนต์บอกเล่าประสบการณ์นั้นให้เราฟังจะเป็นธรรมทานอย่างยิ่ง หากธรรมเทศนานี้เป็นประโยชน์ โปรดช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้สร้างสรรค์ธรรมทานดีๆเช่นนี้ต่อไป โปรดติดตามรับชม part 2 ซึ่งเป็นตอนจบได้ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ขอเจริญในธรรมครับ